ค่ะวันนี้ พวกเราทีม PLC sikhiu 1จะมาเปิดห้องเรียนในรอบที่ 3 ของคุณครูต้นแบบคุณครูจรูญ ทาทมนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ เข้าไปใน ห้องเรียนก็อยากจะให้คุณครูจรูญช่วย ชี้แจงว่าการจัดกิจกรรมในชั่วโมงถัดไปนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็จะให้พวกเราช่วยเหลือสิ่งใดบ้างค่ะ
ครับขอบคุณครับ สำหรับการเปิดห้องเรียนในรอบที่3นี้นะครับในรายวิชาชีววิทยา3รหัสวิชาวแหวน32243นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10จำนวน24คนนะครับ วันนี้จะเปิดห้องเรียนในเรื่องของสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมนพืชนะครับก็จะมีอยู่5ตัวคือ ออกซินไซโตไคนิน เอทิลีน จิบเบอเรลลินแล้วก็โคแลคไซคลิกมีอยู่5ตัวนะครับกิจกรรมในวันนี้จะเป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับโดยแบ่งกลุ่มให้เรียนศึกษากลุ่มละ1หัวข้อ การศึกษาในวันนี้จะใช้รูปแบบการสืบสอบหาความรู้แบบหลายขั้นนะครับ มี5ขั้นตอน
ค่ะก่อนที่คุณครูต้นแบบจะ เข้าไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนก็ขอเรียนเชิญท่านรองวิทยาได้กล่าวเสนอแนะให้กำลังใจกับคุณครูต้นแบบค่ะ
ค่ะสำหรับ คุณครูจรูญ ทาทมนะคะจากการจัดกิจกรรมใน2ครั้งที่ผ่านมาก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนนะคะว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะแล้วก็ใช้การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะนะคะก็ถือว่าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะกับของสารวิทยาศาสตร์เป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ในครั้งที่ผ่านมาก็มีสื่อต่างๆนะคะหลากหลายนะคะรวมถึงสื่อของจริงที่คุณครูได้ให้นักเรียนนำมาร่วมกิจกรรมนักเรียนก็ตื่นเต้นและมีความสุขในทุกรอบที่คุณครูจรูญได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในครั้งนี้นะคะ การจัดการเรียนการสอนศาสตร์ควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะคะก็จะมีกิจกรรม แปลกๆกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมแล้วก็ พัฒนา ตัวเองนะคะในการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะขอให้กำลังใจค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณท่านรองวิทยาที่ให้กำลังใจครูต้นแบบค่ะ งั้นพวกเราทีม 4Q1 นะคะก็จะไป ให้กำลังใจคุณครูต้นแบบคุณครูจรูญนะคะในการเปิดห้องเรียนรอบที่3วิชาชีววิทยาเรื่องสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10ที่ห้องเรียน326ค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
หลักๆจะมีอยู่กี่ตัวครับ 5 ตัวตัวที่หนึ่ง ออกซิน 2 จิบเบอเรลลิน 3 4 เอทีแล้วก็5กรดแอบไซซิกนี้ใน5ตัวเนี้ยครับแต่ละตัวก็จะทำงานที่แตกต่างกันออกไป ครับแล้วเรียนสงสัยไหมว่าแต่ละตัว หรือสารพันธุกรรมสารควบคุมลักษณะ สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชแต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง สงสัยไหมครับ สงสัยถ้าสงสัยวันนี้นะเราก็จะได้มาศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับสาร ควบคุมการเจริญเติบโตของพืชทั้ง5ตัวกัน นี่นักเรียนมีกลุ่มอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ เมื่อมีกลุ่มอยู่แล้วแล้วมันก็มีอยู่กี่ข้อ5หัวข้อ5กลุ่มพอดีงั้นแต่ละกลุ่มนะครับให้ศึกษา สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช โดยครูจะทำฉลากให้ นะครับมันจะมีอยู่5ตัวด้วยกัน ทีนี้ หน้าที่ของเรียนเคไล ได้ไปแล้วในกลุ่มจะมีหัวหน้ากลุ่มใช่ไหมครับมีเลขาแล้วก็มีสมาชิกกลุ่มนะให้ทุกคนช่วยกันทำงาน โดยสแกน QR code อันนี้ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะได้ไม่เหมือนกัน พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ให้เรียนออกมานำเสนอ ตามหัว
พร้อมยังพร้อมยัง เออ ชาเออ ได้ค้นพบ
เอาแล้วเจ็บ
เราจะมาดูว่าจริงๆแล้วกรดแอบไซซิกนั้นมีผลอย่างไรต่อพืชผ่านการสวมบทบาทเอาเริ่ม
แกน่ะมันแอปใส่สิทธิ์ของปลอมฉันน่ะของจริง
แล้วเป็นสิทธิ์ของฉัน
จากฉากที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้ก็คือว่าพืชต้นที่หนึ่งและพืชต้นที่สองกำลังแย่งกรดแอบไซซิกกันแต่จริงๆแล้วพืชทุกต้นนะคะสามารถสังเคราะห์กรดแอบไซซิกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นสองต้นนี้ก็มีกรดแอบไซซิกเหมือนกันนะ
ถึงจะสั่งของออกมาได้เหมือนกัน แต่ฉันกับแกมันก็คนละชั้นกันแหละ ฉันอะอยู่มาก่อนมีประสบการณ์ด้วยสิ ดูผลสิ น่ากินกว่า
มึงแก่แล้วไงป้า
แบบนี้ถอดรากออกจากกระถางมาตีกันเลยไหมเอาสิ
จะสังเกตว่าต้นที่สองนะคะจะมีใบสีเหลืองแก่ แล้วก็มีผลแล้วเพราะว่าเนี่ยผลและใบนะคะจะเป็นส่วนที่สะสมกรดแอบไซซิกและที่ไม่ได้พูดถึงก็คือ ส่วนของหมวกรากก็คือเป็นส่วนที่กรดแอบไซซิกสะสมอยู่ฉะนั้นว่าต้นที่สองก็มีกรดแอบไซซิกมากกว่าต้นที่หนึ่ง
ฉันอะมีเยอะกว่า ฉันชนะ ทำอะไรอะ
น่าอนาถเวทนา ป้า ขาดไม่เที่ยง
กดแอปจะสิทำอะไรเขาอะ
จะสังเกตได้ว่าต้นที่สองนะคะใบเริ่มร่วงและผลก็เริ่มร่วงเพราะว่ามันเป็นผลมาจากกรดแอบไซซิกไปกระตุ้นการหลุดร่วงของใบและผลแก่จัดค่ะ
ป้าเอางี้ดีกว่า มาแข่งกันสูงกันดีกว่า
ก็ลองดู
มาสิ
มาสิ
จะเห็นได้ว่ากรดแอบไซซิกนะคะกำลังแผลงฤทธิ์ไม่ให้ต้นสองต้นนี้มันสูงขึ้น เพราะว่ากรดแอบไซซิกไปยับยั้งการเจริญและการยืดตัวของเซลล์บริเวณตา และเซลล์ในเนื้อเยื่อเจริญหยุดแบ่งตัวพืชจึงมีลักษณะป้อมสั้นและใบขนาดเล็กค่ะ เห็นไหมคะว่าพืชสองต้นนี้ก็คือหลับไปแล้วเพราะว่ากรดแอบไซซิกนะคะ มีหน้าที่ยับยั้งการงอกของเมล็ดกรดแอบไซซิกจึงไปกระตุ้นการพักตัวของเมล็ดทำให้เมล็ดนะคะไม่งอกออกมาหลับอยู่ใน ก็คือมันไม่งอกนั่นแหละ จนกว่าปัจจัยสิ่งแวดล้อมจะทำให้เมล็ดงอกออกมาได้ค่ะ
เอาละครับผมกรดแอบไซซิกนะครับถูกค้นพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2506 นะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ สารที่ชื่อว่าเฟอริกนะครับผมโดยการนำผลของฝ้ายนะครับ ไปศึกษา และในปีต่อมานะครับผมฟิลิปได้นำไปศึกษาการสังเคราะห์สารที่ทำให้ตาข้างไม่เจริญเติบโตนะครับ โดยการนำไปใช้นะครับ จะนำไปใช้ส่วนใหญ่จะนำไปเพื่อ เก็บรักษาพืชที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการส่งครับผมทำ กรดแอซิติกนะครับที่ มีผลอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้พืชนะครับไม่เกิดการ เปิดปากใบนะครับทำให้พืชไม่มีการคายน้ำทำให้พืชนั้นไม่เหี่ยวเฉาครับผมครับขอบคุณครับ เก็บใบให้หมดเลยไหมเนี่ยเก็บให้หมดเลยใบเนี่ย
เก็บดอกให้หมดเลย สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Biolocation วันนี้นะครับพบกันในเช้าวันพุธที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2563 ครับ วันนี้นะครับเราจะพูดถึงประเด็นที่กำลังโด่งดังและเป็นที่ฮือฮา ว่า และเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์นะครับกับผมนายน้ำแดงแสงสีเหลือง
ดิฉันนางสาวนงเยาว์ของงอกค่ะ ดิฉันนางสาวแก้วสมุกา ดิฉันนางสาววิภาสง่าผ่าเผยค่ะ
กับผมนายชาติชายรักชาติครับ
วันนี้นะครับเราจะพูดถึง ประเด็นที่กำลังฮือฮาในโลกออนไลน์นะครับก็คือประเด็นในเรื่องของไซโตไคนินนะครับ ไซโตไคนินนะครับไซโตไคนินนะครับมีการค้นพบฮอร์โมนในกลุ่มนี้นะครับ และมีการศึกษานะครับ ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับในปีค.ศ. 1920 นะครับฮาร์เบอร์แลนด์นะครับได้แสดงให้เห็นว่ามีสารชนิดนี้นะครับเกิดขึ้นในฮอร์โมนพืชในเนื้อเยื่อพืชนะครับและกระตุ้นเนื้อเยื่อพาเรนไคมานะครับในหัวมันฝรั่งนะครับจนกลายเป็นเนื้อเยื่อเจริญได้ครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าเนื้อเยื่อ ฮอร์โมนกลุ่มนี้นะครับกระตุ้นการแบ่งเซลล์ได้ครับแล้วก็ต่อมานะครับพบว่าน้ำมะพร้าวนะครับและเนื้อเยื่อกลุ่มนี้นะครับ น้ำ มะพร้าวเนื้อเยื่อของหัวแครอทนะครับมีคุณสมบัติในการกระตุ้นการแบ่งเซลล์เช่นกันครับ
ไซโตไคนินที่พบในพืชนี้ครับพบครั้งแรกในเอนโดสเปิร์มของข้าวโพดครับเรียกว่าซีเอทินครับซึ่งพบว่าสามารถกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของพืชได้ครับปัจจุบันพบในน้ำมะพร้าวก็มีซีเอทินด้วยเช่นกันครับ
การสังเคราะห์ไซโตโคนินนะคะ จะพบไซโตไคนินนะคะ มากในผลอ่อนและเมล็ดค่ะ ใบอ่อนและปลายรากค่ะ ซึ่งไซโตไคนินนะคะ อาจจะสังเคราะห์บริเวณดังกล่าวนะคะ หรืออาจจะเคลื่อนย้ายมาจากบริเวณอื่นๆนะคะ ในรากนั้นจะมีหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าไซโตไคนินนะคะ สังเคราะห์ที่บริเวณนั้นได้ เพราะว่าเมื่อเรามีการตัดรากหรือตัดบริเวณลำต้นนะคะ จะพบว่ามีของเหลวไหลออกมาจากท่อน้ำค่ะ ซึ่งจะปรากฏนะคะไซโตไคนินจากส่วนล่างขึ้นมาติดต่อกันถึง 4 วันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าไซโตไคนินนะคะ สังเคราะห์ที่บริเวณรากแล้วก็ส่งต่อนะคะ หรือว่าลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ ทาง ทางท่อน้ำค่ะ
การเคลื่อนที่ของไซโตไคนินนะครับ ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าไซโตไคนินเนี่ยเคลื่อนที่อย่างไร แต่จากการทดลองพบว่า ระบบรากเป็นส่วนสำคัญที่ส่งไซโตไคนินไปยังที่ใบ แล้วก็ ป้องกันการสลายของใบก่อนระยะอันควรครับ เป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่า ไซโตไคนินเนี่ยมีการเคลื่อนที่จากรากไปยอดครับ
กลไกการทำงานของไซโทไคนินนะคะ ไซโตไคนินเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการแบ่งเซลล์ การทำงานของไซโตไคนินนะคะ ยังไม่เด่นชัดเหมือนกับออกซินแล้วก็จิบเบอเรลินนะคะ แต่ในไซโตไคนินเนี่ยมีผลทำให้เกิดการสังเคราะห์ RNA แล้วก็มีการสร้างโปรตีนในพืชมากขึ้นค่ะ ในช่วงทศวรรษที่ 1960 นะคะ ได้เน้นไปว่าไซโทไคนินเนี่ยจะส่งผลนะคะต่อฮอร์โมนผ่าน tRNA นะคะบางชนิด เนื่องจากมีการค้นพบว่า กลุ่มไซโทไคนินนะคะ ปรากฏอยู่ร่วมกับ tRNA หลายชนิดของซีรีนแล้วก็ ไทโรซีนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสมมติฐานนี้นะคะ ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะคะ งานวิจัยนะคะก็เลยได้เปลี่ยนแนวนะคะ เป็นการสนับสนุนนะคะ ว่าให้ไซโทไคนินนะคะ อาจจะทำงานโดยการควบคุมกิจกรรมของเอนไซม์โดยตรงนะคะ มากกว่าการเกี่ยวกับการสังเคราะห์ ของเอนไซม์ ไซโทไคนินนะคะมีอิทธิพลต่อเอนไซม์หลายชนิดนะคะ เช่นไคเนสนะคะ ที่ใช้ในกระบวนการหายใจค่ะ
ค่ะผลของไซโทไคนินนะคะ1นะคะกระตุ้นให้เกิดการแบ่งเซลล์และการเปลี่ยนแปลงคุณภาพในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ โดยจะใช้ร่วมกับออกซินค่ะ แล้วก็2นะคะชะลอกระบวนการเสื่อมสลายค่ะ เช่นใบนะคะที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็หลุดออกจากต้นค่ะ3นะคะทำให้ตาข้างนะคะ แตกออกหรือกำจัดลักษณะ apical dominant ค่ะ การเพิ่มไซโทไคนินนะคะ ให้กับตาข้างค่ะ จะทำให้ เกิดแตกออกมานะคะ เป็นใบได้ค่ะ แล้วก็4นะคะทำให้ใบเลี้ยงนะคะคลี่ขยายตัวค่ะ5นะคะทำให้เกิดการสร้างสารคลอโรพลาสต์มากขึ้นค่ะ6ค่ะทำให้พืชทั้งต้นนะคะเจริญเติบโตและ7ค่ะ กระตุ้นการงอกของเมล็ดพืชบางชนิดค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ สายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่ท่านจะไม่ตายเพียงลำพังค่ะ
ค่ะสบู่ตาขี้ตาถูไปถูมาอ้าวหลุดมือค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเราจะมานำเสนอในรูปแบบของ mind map เป็นของจิบเบอเรลลินนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อคนอื่นได้ทำการแบบเล่นใหญ่ไปหมดแล้ว เราก็แขนเล่นใหญ่บ้างค่ะ นะคะเชิญไปก่อนเลยค่ะ ก่อน
เอาลืมเล่นใหญ่มาก
ใหญ่มากอ่ะเชิญค่ะ
เป็น ฮอร์โมนที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่ควบคุมการเจริญเติบโตการเคลื่อนของข้อการงอกการฟักตัวการออกดอกการแสดงเพศการชักนำการสร้างเอนไซม์การชราของดอกและผ
ค่ะ
เพิ่มโพลีเสีย
ค่ะก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นประโยชน์ของจิบเบอเรลลินค่ะทุกคนก็คือนี่เลยเราเนี่ยยกตัวอย่างมาด้วยกันสองข้อด้วยกันนะคะก็คือกระตุ้นการเจริญของเซลล์ตรงข้อทำให้ต้นไม้เนี่ยสูงขึ้นสองกระตุ้นการงอกของเมล็ดและตา ก็คือจะเป็นไปทำลายการฟักตัวของเมล็ดแล้วก็ตาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ เพิ่มการติดผลเพิ่มการเกิดดอกสำหรับพืชวันเยาว์ทุกคนค่ะพืชวันเยาว์ก็คือพืชเช่นกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็นั่นเลยค่ะกะหล่ำปีเนาะ โอเคค่ะต่อไปนะคะจะเป็น4เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนดอกตัวผู้ให้เป็นดอกตัวเมียค่ะ5แต่ว่าก็จะเป็นของพืชตระกูลแตงนะคะ5ช่วยยืดช่อผลขององุ่นทำให้ช่อใหญ่ขึ้นมัน ผลขององุ่นจะได้ไม่เบียดกันค่ะ ต่อไปเป็น6นะคะ กระตุ้นพืชวันยาวเช่นผักกาดหอมให้ออกดอกเร็วขึ้นค่ะ
ค่ะและการเคลื่อนย้ายและเคลื่อนที่ของจิบเบอเรลลินนะคะจิบเบอเรลลินเนี่ยจะสามารถเคลื่อนย้ายและเคลื่อนที่ในพืชได้ค่ะทั้งทาง basipetal นะคะและ acropetal ค่ะ และการเคลื่อนที่ไม่มี polarity ค่ะ ซึ่งเนี่ยจิบเบอเรลลินเนี่ยเคลื่อนที่ได้ ทั่วทิศเลยค่ะ คือย้ายไปย้ายมาแต่การเคลื่อนที่ของจิบเบอเรลลินนะคะ มันจะเกิดจากยอดอ่อนลงมาค่ะ สู่ด้านล่างของลำต้นนะคะ ไม่ได้เกิดในท่อน้ำหรือท่ออาหารค่ะ เพราะส่วนของยอดอ่อนนะคะ เป็นส่วนที่ดึงอาหารและธาตุอาหารให้เคลื่อนที่ขึ้นไปแบบ acropetal ค่ะ ซึ่งมีการเคลื่อนที่แบบอิสระเลยค่ะ
ส่วนแหล่งสร้างของจิบเบอเรลลินนะคะ จะสร้างที่ เมล็ดเมื่อเมล็ดเริ่มงอกนะคะ หรือว่าเมื่อตามีการเจริญเติบโตและที่ใบอ่อนมีทิศทางการเคลื่อนที่อิสระ และมีทิศทางไม่แน่นอนนะคะ เมล็ดขณะกำลังพัฒนา เอมบริโอขณะกำลังงอกเนื้อเยื่อเจริญบริเวณปลายยอดนะคะ พบจิบเบอเรลลินมากกว่า 80 ชนิดในเชื้อราและก็พืชชั้นสูงค่ะ
จิบเบอเรลลินขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
เอาเลยมันไม่ได้
จำเป็นต่อพืชในขณะที่คุณครูจรูนกำลังสอนเรื่องสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ขอให้แก่นักเรียนชั้นม.5/10 คุณครูจรูนได้เผยว่า ฮอร์โมนพืชนั้นมีความจำเป็นต่อพืชหนึ่งในนั้นก็คือออกซินค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาการโค้งเข้าหาแสงของโคลีออปไทของหญ้าคานาลีนะคะพบว่า หญ้าคานาลีส่งสัญญาณบางอย่างจากปลายโคลีออปไทสู่ด้านล่าง มีผลทำให้เซลล์ด้านที่ได้รับแสง โดยตรงเจริญเติบโตเร็วกว่าด้านที่ได้รับแสงทำให้โคลีออปไทโค้งเข้าหาแสง แต่ถ้าตัดปลายโคลีออปไทออกหรือครอบด้วยวัตถุทึบแสงนะคะ จะทำให้ โคลีออปไทไม่โค้งเข้าหาแสง แสดงว่า
แสดงว่าปลายโคลีออปไทเป็นส่วนรับแสงค่ะ ต่อมานะคะ มีนักวิทยาศาสตร์ ทำการทดลองใช้แผ่นไมก้าแทรกบริเวณปลายโคลีออปไทด้านที่ไม่ได้รับแสงเข้าในทิศทางตรงกันข้ามพบว่าโคลีออปไทไม่โค้งเข้าหาแสง ถ้านำแผ่นไมก้าแทรกบริเวณด้านที่ได้รับแสงจะทำให้โคลีออปไทโค้งเข้าหาแสงค่ะ
เมื่อตัดปลายคลีออปไทออกแล้วนำแผ่นเจลาตินกั้นไว้ แล้ววางปลายคลีออปไทบนแผ่นเจลาติน และให้แสงเข้าด้านเดียว พบว่าคลีออปไทสามารถโค้งเข้าหาแสงดังรูปค่ะ แสดงว่าต้องมีสารเคมีบางชนิดนะคะ ที่ลำเลียงจากปลายคลีออปไทซึ่งผ่านแผ่นไมก้าไม่ได้ แต่ผ่านแผ่นเจลาตินได้ค่ะ อันนี้ ต่อมานักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าคลีออปไทโค้งเข้าหาแสงได้ เนื่องจากบริเวณปลายโคลีออปไทจะสร้างสารบางชนิด และแสงจะทำให้สารนี้เคลื่อนที่จากด้านที่ได้รับแสงมากไปยังด้านที่ได้รับแสงน้อยทำให้เซลล์บริเวณด้านที่ได้รับแสงน้อยมีปริมาณสารนี้มาก และจะไปกระตุ้นให้เซลล์บริเวณนั้นขยายตัวตามยาว
ค่ะแหล่งสร้างนะคะ แหล่งสร้างหลักๆของออกซิน ได้แก่เนื้อเยื่อเจริญปลายยอด ใบอ่อนและผลอ่อน ส่วนเนื้อเยื่ออื่นๆสามารถสร้างออกซินได้น้อยค่ะ การนำไปใช้นะคะ สารสังเคราะห์ที่มีสมบัติคล้ายออกซิน มีการนำมาใช้เพื่อเร่งการเกิดรากของกิ่งตอหรือกิ่งปักชำ การพัฒนาของแขนงราก และการพัฒนาและการเปลี่ยนสภาพ ของรากในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ รวมทั้งใช้กระตุ้นให้พืชบางชนิดติดผล โดยไม่ต้องมีการปฏิสนธิ เช่นองุ่น แตงโม สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ ซึ่งทำให้ได้ผลที่ไม่มีเมล็ดค่ะ จึงมีการใช้สารกลุ่มนี้เพื่อกำจัดวัชพืชบางชนิดด้วย
ค่ะหน้าที่ต่อส่วนต่างๆของพืชนะคะ 1. กระตุ้นการขยายตัวความยาวของเซลล์ค่ะ 2. กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของรากค่ะ 3. ชะลอการหลุดร่วงของใบค่ะ 4. ยับยั้งการเจริญเติบโตของตาค่ะ 5. พัฒนารังไข่เป็นผลผลิตได้โดยไม่ต้องได้รับการปฏิสนธิค่ะ 6. ควบคุมการเคลื่อนไหวของพืชโดย ไม่มีแสงเป็นตัวเร้าค่ะ 7. ชะลอการหลุดร่วงของใบดอกผลค่ะ 8. กระตุ้นให้สับปะรดมะม่วงลิ้นจี่ออกดอกเร็วขึ้นและออกดอกพร้อมกันค่ะ ที่มาของข่าวนะคะจรูนนิวค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
คนจะเรือ โบนัสไม่เข้าไปเหรอ
ใช่เราให้ฟังก่อนเดี๋ยวเราพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ
โอเคนะ
ก็เป็น อ่านเปิดไลน์แล้วใช่ไหมเปิดไลน์แล้วใช่ไหม
ส่งให้คุณหนุ่ยดูด้วยเนี่ย
อุ้ย เลยอ่ะ พร้อมยัง
ในไลน์เหรอ
พี่เอลซ่า พี่รู้จักของพื้นบางไหม
ฮะ
ก็ของผมอยู่นั่นไง ของผมเป็นสารเคมี
ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ในปริมาณที่น้อย เรานำเรียนไปที่ด้านต่างๆเพื่อจะควบคุมพืชในด้านการเจริญเติบโต
พี่รู้จักของพื้นบางไหม ยังเดินเราก็ยังได้
พอเถอะนะอันนา
ยังไม่กลัว
เป็นแก๊สไฮโดรคาร์บอนรูปแบบหนึ่งแต่เกิดในกระบวนการเมตาบอลิซึม ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวผลไม้เริ่มจะสุก
ผลไม้สุกเหรอ
ถูกต้อง แล้วก็ในฤดูการออกดอกของพืชสับปะรดและการผลัดใบตามฤดูกาล
เอลซ่า ยังมีของมันอีกนะ มันมีตั้งมากมาย
มีการทำลายการพักตัวของเมล็ดมีการกระตุ้นน้ำยางพาราให้ไหล เพิ่มน้ำยางของมะละกอเพื่อใช้ผลิตเอนไซม์ที่ชื่อว่าพาเพน
ตอนนี้พี่รู้จักการเอทิลีนแล้วนะ
ขอบคุณนะอันนา
โอเค
บาย
คนแต่เรือ โบนัสไม่เข้าไปเหรอ ใช่เราให้ฟังก่อนเดี๋ยวเราพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ
โอเคนะ
ก็เป็น อ่านเปิดไลน์แล้วใช่ไหมเปิดไลน์แล้วใช่ไหม
ส่งให้คุณหนุ่ยดูด้วยเนี่ย
อุ้ย เลยอ่ะ พร้อมยัง
ในไลน์เหรอ
พี่เอลซ่า พี่รู้จักของพื้นบางไหม
ฮะ
ก็ของผมอยู่นั่นไง ของผมเป็นสารเคมี
ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ในปริมาณที่น้อย เรานำเรียนไปที่ด้านต่างๆเพื่อจะควบคุมพืชในด้านการเจริญเติบโต
พี่รู้จักของพื้นบางไหม ยังเดินเราก็ยังได้
พอเถอะนะอันนา
ยังไม่กลัว พี่รู้จักแค่เอทิลีนบ้างไหม
เป็นแก๊สไฮโดรคาร์บอนรูปแบบหนึ่งแต่เกิดในกระบวนการเมตาบอลิซึม ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวผลไม้เริ่มจะสุก
ผลไม้สุกเหรอ
ถูกต้อง การออกดอกของพืชสับปะรดและการผลัดใบตามฤดูกาล แต่ว่า ยังมีของมันอีกนะ และมันอีกตั้งมากมาย มีการทำลายการพักตัวของเมล็ด มีการกระตุ้นน้ำยางพาราให้ไหล เพิ่มน้ำยางของมะละกอเพื่อใช้ผลิตเอนไซม์ที่ชื่อว่าพาเพน ตอนนี้พี่จากการอธิบายแล้วนะ ขอบคุณนะอันนา โอเค บาย